ได้เลยนะครับนี้เดี๋ยวเนื่องจากว่าเรามีกรรมาธิการ2คนนะครับที่มาจากภาคประชาชนเนี่ยที่ได้เข้าร่วมในการแก้ไขกฎหมายนี้นะครับก็เดี๋ยวจะขอเชิญมาพูดคุยกันนิดหน่อยนะครับขอเวลา set up ไมค์นิดนึงนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมก็อยากจะฉลองให้ยิ่งใหญ่กว่านี้แต่ก็ เรากลัวเขินเดี๋ยวสวปัดตกนะครับ <laughs> เดี๋ยว โอเคสวปัดตกไม่ได้กลัว delay กลัวอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยขอสัญญาว่าถ้าเกิดว่าวันที่ ผ่านพรบแล้วระเบียบมันออกมาจริงๆโรงเบียร์ของเรามีกระป๋องมีขวดออกมาเนี่ย สัญญาว่าจะยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอนนะครับ โอเค ออกไหมได้ยินไหมครับ เอาขึ้นอีกข้างนอกใช่ไหมโอเค ฮัลโหลโอเค คุณเจมส์ด้านนอกเป็นไงบ้างโอเคนะครับ โอเค ปิดเพลงก่อนครับปิดแล้วครับ ขอเสียงด้านนอกหน่อยครับด้านนอกสวัสดีครับ โอเคนะครับ ก่อนจะเริ่มอะไรเนี่ยผมขอเบียร์ผมสักนิดนึงแล้วกัน ขอเบียร์ผมสักนิดนึงแล้วกันครับขอมาตรา153กระแทกปากนิดนึง อ๋อไม่ emotional ครับ คือ หลายๆคนที่มาในวันนี้นะครับก็เป็นคนที่เราได้เริ่มต้น พยายามทำการเปลี่ยนแปลงกฎหมายมา อย่างน้อยๆเนี่ยก็มีเวลา 10 ถึง 11 ปีนะครับ รวมถึงคนที่ สู้กันในเรื่องของสุราเนี่ย ก็สู้กันมา ตั้งแต่สมัย ทักษิณยังอยู่พรรคพลังธรรมอ่ะตอนเอ๊ะมันก็เกินไปต้องสมัย ไทยรักไทยไทยรักไทยนะครับ ตั้งสมัย Rise of OTOP นะครับ จริงนี่ถ้าทำหนังนี่ได้หลายภาคอยู่ครับเป็นซีรีส์นะครับ ขอบคุณครับน้องตูน ก็ ช่วงนี้ผมก็เตรียมตัวไปก่อนเนาะ คุณเจมส์ลองเดี๋ยวผมลองพูดอะไรก็ได้
มัน มันกด
ครับผม
เพื่อให้มันตัดเสียงไอ้ แทรกกลางได้
อ่าฮะ ได้ครับ
มันกดปุ่มอาจารย์กดปุ่มตัดเองเสียง
ต้อง
ปุ่มอะไร
ผมว่า โอเค มันจะเล่าในมุมมองส่วนตัวนิดหน่อยก็คือว่า ในช่วงเริ่มแรกที่ผมทำเบียร์เนี่ย แล้วผมก็เริ่มต้นด้วยความคิดที่ว่าเราอยากจะทำเบียร์ ชุมชนของเราก็คือแซนพอร์ตหรือท่าทรายนะครับ แล้วพอ เราก็เข้าใจว่ามันน่าจะเหมือนโอท็อปเราก็น่าจะทำเบียร์ท่าทรายของเราได้ แต่พอไปอ่านกฎหมายแล้วเราก็ คือผมยังจำได้นะผมก็ขยี้ตาว่าแบบว่า เฮ้ยมันเขียนแบบนี้ได้ยังไงทำไมมันถึงเขียนให้เราทำไม่ได้ขนาดนี้วะทำไมมันต้องเป็น10 ล้านลิตรทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้พบกับ ไม่ว่าจะเป็นชิดเบียร์หรือเทพดมหรือเพื่อนๆที่เราเกิด community ขึ้นมา แต่ปัญหาก็คือว่า เราคิดว่าเราน่าจะพูดคุยเพื่อแก้กฎหมายได้ แต่ในเวลานั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการรัฐประหาร ของคสช.นะครับ เราก็เลยพบว่าการกฎหมายเนี่ย มันห่างไกลจากประชาชนมากขึ้น ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราจะรวบรวม เสียงในการแก้ไขกฎหมายอะไรมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่า แค่อะไรนิดหน่อยตอนนั้นก็ยังเจอม.44 นะครับปรับทัศนคติอยู่เลยนะครับผม ตอนนี้ โอเค น่าจะเสียงจากพี่คมสันไหมครับ เสียงมอนิเตอร์พี่คมสันเนาะโอเค พี่คมสันเช็คเสียงนิดหน่อยครับ แล้วก็ เราก็พยายามผลักดันมาเรื่อยๆนะครับด้วยความพยายามของ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ เหมือนเรื่องที่ถูกกำหนดไว้ก็คือการกำเนิดเท่าพิภพ นะครับ สำหรับทุกท่านที่เคยดูเท่าพิภพภาคศูนย์เนี่ยก็จะเข้าใจว่า ในวันนี้มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากที่ คุณเท่าพิภพของเราเนี่ย จากเริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆแล้วก็เขาก็ทำได้ มหัศจรรย์จริงๆผมว่าจะเล่าเพิ่มเติมนิดหน่อยคือว่าเมื่อก่อนเราคิดว่าเราแก้กฎหมายเราต้องทำอะไรใหญ่โตใช่ไหมครับแต่ว่าตอนที่เท่าได้เป็นสส เท่าก็ได้มาคุยกับพวกเราทุกคนว่าจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้แก้อะไรยากเลยมันแก้แค่กฎกระทรวงอย่างเดียว คือมันก็พูด ว่าถ้ารัฐบาลจะทำจริงๆอ่ะมันสามารถทำได้ใน7 วันด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับ แต่จากการต่อสู้ของอาจารย์เจริญ หลัก 20 ปี จากการต่อสู้ของเราหลัก 20 ปีเนี่ยกฎกระทรวงเนี่ย มันไม่ได้แก้ง่ายขนาดนั้น ถ้ามันจะแก้ง่ายมันก็แก้ได้เลยนะครับ คือผมเชื่อว่าตอนปี 2565 นะครับ จะมีการ ผ่านพรบสุราก้าวหน้าครั้งแรกนะครับ ของพรรคก้าวไกลของสสเท่าพิภพ ก็ มีการแก้กฎกระทรวงให้กับเบียร์ให้กับสุราชุมชนนะครับ ซึ่ง เราคุยกันมาแบบหลายปีเนาะแต่ว่ามัน ไม่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งอาทิตย์ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะบอกว่ามันเกิดจากว่าที่พวกเราทุกคนเนี่ยช่วยกันเรียกร้องช่วยกันกดดันมาตลอดนะครับ เอาล่ะ อาจารย์พร้อมยังครับผม ขอเสียงตบมือให้กับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจริญ เจริญชัยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับเปิดไฟแล้วนะครับ มาไหมครับ
สวัสดีครับ
โอเค แล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับนายกสมาคมค้าเบียร์ไทยนะครับ และกรรมาธิการคุณณัฐชัย อึ้งศรีวงศ์ถูกไหมครับ หรือว่าคุณออฟเทพนงของเรานั่นเองนะครับ นั่นเลยครับ เรา ไม่เป็นไรครับ เราเบียดเบียดกันได้ ครับ วันนี้เรามาฉลองกันนะเราก็ อยากจะพูดคุยเรื่องกฎหมายนิดหน่อยนะครับ เรา ขอสัมภาษณ์กรรมาธิการหน่อยครับว่าตอนนี้ เราได้ แก้กฎหมาย คือเราได้แก้ร่างพรบถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ร่างพรบของเราเนี่ยมีใจความสำคัญยังไงบ้างครับ ที่เราแก้ไป
คือ การทำเหล้าเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ที่พรบภาษีสรรพสามิตแล้วก็ไอ้พรบนี้เขารวมบุหรี่ รถยนต์อะไรต่างๆที่เป็นภาษีเกี่ยวกับสรรพสามิตไว้ทั้งหมด แต่ว่าเรื่องของการทำเหล้าเนี่ยจะอยู่ในมาตรา153
ครับ
ก็คือวิธีการอนุญาต
ใช่ครับ
ผลิตทีนี้ เขาก็บอกว่าวิธีอนุญาตให้ผลิตก็คือให้ไปขออนุญาตกับอธิบดีโดยที่ให้ออก หลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมาเป็นกฎกระทรวง
ครับ
แล้วมันเขียนไว้แค่นี้ในของเดิม
ครับ
แล้วที่ผ่านมาก็คือว่ากฎกระทรวงมันก็มีการกีดกันไม่ให้ทำนู่นทำนี่
ครับ
มาตลอด ตั้งแต่ยังไม่มีพรบนี้ด้วยซ้ำไป
ครับผม
แต่ถ้าพูดถึงตั้งแต่เริ่มต้นของพรบนี้ก็ปี 60
ครับ
แล้วก็มีกฎกระทรวงออกมาพร้อมกันในปี 60
ครับ
ก็คือให้ทำได้แต่สุราขาวสำหรับสุราชุมชนนะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นเบียร์ก็ทำได้เฉพาะเป็น brewpub กับโรงเบียร์ใหญ่
ครับผม
ถ้า brewpub ก็ห้ามนำออกขายข้างนอก
ครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นในที่โรงนี้นะครับ
ที่ต้องขายแบบนี้ แล้วก็ตอนปี 60 นั้นจะต้องมีกำลังผลิตขั้นต่ำ ของเบียร์
ครับ
10 ล้านลิตรต่อปี แล้วก็มีทุนจดทะเบียน 10 ล้านบาท
ถึงจะขายออกข้างนอกได้
ถึงจะทำเป็น เอ่อ
ถึงจะเปิดโรงเบียร์ได้ถึงจะเปิดโรง
บิวผับก็ด้วย
ถือ
เบียร์ได้
บิวผับจะเป็น100,000 ลิตรครับ
อ่าใช่
แล้วก็
100,000 ลิตร
ทุนจดทะเบียน10 ล้านครับ
ก็คือมีกีดกันในเรื่องของกำลังผลิต แล้วส่วนพวกเหล้าสีต่างๆเนี่ยเหล้ายินลัมวอดก้า จะต้องมีกำลังผลิตขั้นต่ำ30,000 ลิตรต่อวันสำหรับเหล้าสี แล้วก็ วอดก้ากับเหล้าขาวเนี่ยต้อง90,000 ลิตรต่อวัน อันนี้ก็ ผมก็เคยพูดคุย มานานแล้วหลายครั้งแล้วว่ามันมีที่มาของการที่เขาเอา กำลังผลิตของโรงงานใหญ่ของเขาอ่ะมาเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำของคนอื่น
ครับ
ก็คือเขาทำได้สูงสุดเท่านี้แต่เขาให้คนอื่นทำเป็นขั้นต่ำก็มันก็เป็นการกีดกัน
ก็คือมันเป็นขั้นต่ำที่เป็นขั้นสูงของเจ้าใหญ่ด้วยซ้ำ
ใช่
แต่ว่าเอามาออกระเบียบ
เอามาเป็นขั้นต่ำของคนอื่น
ครับผม
ก็คือคุณต้องได้เท่านี้คุณถึงจะทำได้
ครับ
มันก็เลยในประเทศนี้ก็แทบจะไม่มีใครทำได้
ครับ
มันก็เป็นการกีดกันตั้งแต่ปี 60 ถ้าเราไม่นับไปก่อนหน้านั้นนะ
ครับถ้านับไปก่อนหน้านั้นนี่ก็
ก่อนหน้านั้น ก็ห้ามมานานแล้ว
ข้ามมานานแล้วนะครับ
โดยเมื่อก่อนมันเป็นประกาศกระทรวงการคลัง แต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยมาเป็นพรบฉบับใหม่
ครับ
ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นกฎกระทรวงตั้งแต่ปี 60
ครับอย่างนี้ผมถามอาจารย์เจริญอย่างนี้ดีกว่าว่าพรบสรรพสามิตมาตรา153เนี่ย ผมขอให้อาจารย์เจริญเป็นตัวแทนฝ่าย ของสุราชุมชนแล้วก็สุรากลั่นแล้วกัน
ครับ ได้
ว่าเจตจำนงของกรรมาธิการ เนี่ยจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ
อ่า ก็คือจริงๆแล้วต้องยกให้เท่าพิภพเขาอ่ะเพราะว่าเขาเป็นสสแล้วเขาก็ บอกว่าเขาต้องไปแก้ในตัวที่เป็นเกี่ยวกับหน้าที่ของสสคือแก้พรบ
ครับ
แต่พวกเราเนี่ยกลุ่มสุราชุมชนกลุ่มพวกทำเหล้าเนี่ยเขาพยายามผลักดันแก้กฎกระทรวงมา
ครับ
แต่มันก็ยังไม่สำเร็จ
ครับ
ตอนนั้นพอเท่าพิภพเริ่มตั้งแต่ปี 65 ที่เขาจะเข้าสุราก้าวหน้าครั้งแรก เขาก็เขียนไว้ในวรรค3ก็คือเติมไว้ในพรบนี้ในมาตรา153เนี่ยว่าการออกกฎกระทรวงก็ไม่กีดกันเอางี้สั้นๆต้องไม่กีดกันรายย่อย แล้วมันก็ไปตกใน สมัย รัฐบาลนั้น
ครับ
ก็โดนโหวตคว่ำไปในวาระ3
แพ้ไปแค่สองเสียง
2 เสียง
ครับ
ในวาระ3ด้วยนะคือวาระ2ก็โหวตผ่านมานะ
ครับ
ทีนี้รัฐบาลเขาก็ไปรวบรวมเสียงมาเพื่อจะโหวตเอาชนะ
ครับ
แล้วก็พลาดไปแค่2เสียง
ครับ
ทีนี้เราก็คิดว่าเอ้ยกว่าจะ ผลักดันเข้าไปใหม่ใน ปี667เนี่ย
ครับ
เขาเลือกตั้งมา66แต่ แป๊บเดียวเองเท่าพิภพเสนอเข้าไปเร็วมาก
ครับ
จริงๆเราคุยกันกับคุณออฟด้วยกับในวงการพวกเราบอก เราเสนอร่างประชาชนเข้าไปด้วยไหม
ครับ
แต่ว่าทำไม่ทันเพราะว่าร่างของเท่าพิภพเนี่ย
ยังไม่ทันเสนอเลย
เข้าสภาแล้ว
อ่า
เรายังไม่ทันจะรวบรวมรายชื่อเลยเพราะว่าประชาชนต้องได้10,000 ชื่อ
ครับ
เราก็เสนอไม่ทัน
ครับ
เข้าสภาวาระหนึ่งเรียบร้อยแต่โดนประกบด้วยร่างของเพื่อไทยกับ กับรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
เพราะเป็นเรื่องการเมืองแต่ว่าที่คำถามของคุณตูนก็คือว่า สุราต้องการอะไรก็คือต้องการทำเหล้าได้ทุกชนิด เดิมเนี่ยทำได้แต่สุราขาวก็อยากจะทำเหล้าสี
ใช่ ครับ
อยากทำยินลำวอดก้า
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามี ในวันนี้ก็มีคนหนึ่ง <laughs> ที่เป็นผู้ผลิต
ที่ เตรียมพร้อม
ยินลำวอดก้าแต่เรียกยินลำวอดก้าไม่ได้
ครับ เพราะว่า
เพราะห้ามทำ
คือ ครับหลายท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่า คือผมได้คุยกับเพื่อนๆชาวต่างชาติอย่างเช่น คุณรู้ไหมประเทศไทยไม่มีวิสกี้ของตัวเอง
เออ
เออคือ
แล้ว เราไปญี่ปุ่นโอ้โห single malt เต็มไปหมดเลย
ใช่แต่เราไม่ได้กินเหล้าแบบว่ามันเป็นวิสกี้เรากินเหล้าเป็นยี่ห้อ
อ่า
ว่าเรากินยี่ห้อนี้
อ่า อ่า
สมมุติว่าขึ้นต้นด้วยแสง
อ่า
ขึ้นต้นด้วย นี่นี่อะไรเงี้ยเราไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
อ่า
แล้วเหล้าชาวบ้านเนี่ยก็ถูกกดไว้ในหมวดของเหล้าขาว นะครับกฎหมายใหม่เนี่ยก็คือต้องห้ามกีดกัน
ใช่
ผู้ประกอบการสุราไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนเนี่ยต้องสามารถทำสุราได้ทุกประเภท
ครับ ใช่
โดยคำนึงถึงมาตรฐาน
ครับ
นะครับ ก็คือ ทางของกรรมาธิการเนี่ยก็จะมีความห่วงใยเรื่องของมาตรฐานสุราด้วย
เขาห่วงมาตรฐาน
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะพยายามให้เราจะได้มีสุราหลากหลายประเภทขึ้นในมาตรฐานที่ดีขึ้น
อ่าใช่ทีนี้
และมาตรฐานต้อง ไม่เป็นภาระ
ไม่เป็นภาระเกินไป
อันเกินควรนะครับ
คือตอนอยู่ในกรรมาธิการก็ถกเถียงเหมือนกันว่าถ้าเกิดคุณเขียนมาตรฐานเนี่ยเดี๋ยวเกิดมาบังคับเราว่าจะต้องใช้สเตนเลสอย่างแพงสเตนเลส316อะไรแบบหรือว่าใช้เครื่องมือวิลิสมาลาแพงๆเงี้ย ผู้ประกอบการรายย่อย ก็จ่ายไม่ไหว
ครับ
ทีนี้เขาก็ในกรรมาธิการก็มีข้าราชการเนาะเขาก็บอกว่าเออไม่ถึงขนาดนั้น
ก็คือทุกอย่างที่เราพูดคุยกันมีบันทึกไว้หมดนะครับ
มีบันทึกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขา มากีดกันทีหลังเนี่ยเราก็ไปเอารายงานประชุม
เอาละเราก็ต้องสู้เต็มที่นะครับ
อ่า
เดี๋ยวขอเชิญคุณณัฐชัยนะครับ ขอเสียงตบมือให้คุณณัฐชัยนิดนึงครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก คุณณัฐชัยเป็นกรรมาธิการ แล้วก็เป็นตัวแทนของชาวเบียร์ด้วย ณัฐชัยบอกหน่อยครับว่าชาวเบียร์เนี่ยจะได้อะไรจากการแก้พรบนี้ ต้องขอย้ำว่าโดยเจตจำนงนะครับ เพราะว่า เราก็กลัวจะพลิกล็อกเหมือนกันแต่ว่าเจตจำนงตอนนี้ที่มันผ่านมาเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างครับบอกให้ทุกคนทราบหน่อย
จะไม่ได้
ก็จริงๆแล้วก็ ของเราชาวเบียร์เนอะเราไม่ได้หวังอะไรมากไม่ได้อยากได้อะไรที่มันเกินเลยมาตั้งแต่แรกแล้วเนอะเราทำเบียร์กันมาเป็น10
ครับ
ปีกันแต่ละแบรนด์ ก็เราก็อยากแค่ทำเบียร์ลงขวดลงกระป๋องให้มันได้เหมือนตอนที่เราเริ่มทำ homebrew แรกๆเท่านั้นเองก็คือเราสามารถมาทำ เบียร์บรรจุลง แพ็กเกจต่างๆไม่ว่าจะเป็นขวดเป็นกระป๋องเป็น keg ขายได้ปกติเหมือนโรงเบียร์ microbrewery เมืองนอกเท่านั้นครับก็คือสิ่งที่ของ
ครับ
ตัวพรบนี้ที่เราอยากแก้หลักๆก็คือ ขอให้เราได้แพ็กเกจออกนอกโรงได้จากที่เราจะต้องเป็น
ครับ
brewpub ต้องเปิดร้านอาหารนะเราจะทำเบียร์ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ต้องไปเปิดร้านต้องทำร้านอาหารด้วย ทำอะไรด้วยเพื่อจะไปให้คนมากินด้วย เราไม่สามารถจะทำปุ๊บเราส่งไปขายร้านเพื่อนร้านใครยังไงได้เลย ตอนนี้ไม่ได้
ครับผม
ก็ ของเราก็อยากจะให้มันนั่นแหละครับ
ครับ
ตามเจตจำนงเนี้ยคือ ลงขวดได้ ลงกระป๋องได้ขายได้ทั่วประเทศ ก็เหมือนเบียร์
ครับ
microbrewery ทั่วไป เราจะต้ม 200 ลิตร ลงกระป๋องก็ลงได้จะต้ม
ครับ
50,000 ลิตร ลงกระป๋องก็ทำได้เหมือนกันครับ ไม่ต่างกับว่าต้องเป็น โรงขนาดใหญ่เท่านั้น เพราะว่า
ครับ
จากต่างประเทศอย่างเงี้ยโรงแค่ 500 ลิตร 1,000 ลิตรเขาก็บรรจุขวดบรรจุกระป๋องได้
ครับผม
ทั่วๆไปอยู่แล้วครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ
โอเค ผมก็
ทีนี้ตอนนี้ทำไมถึงทำไม่ได้ตอนนี้เขาใส่อะไรไว้
ต่อ ทำไมตอนนี้ถึงทำไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ย
เขาบล็อกอะไร
ด้วยที่ว่า ผมต้องอธิบายทุกคนก่อนว่าโรงเบียร์ของเราเนี่ย อยู่ในหมวดโรงเบียร์ที่ผลิตเพื่อจำหน่ายในสถานที่ผลิต นะครับเป็นใบอนุญาตเบียร์จะมี2แบบก็คือจำหน่ายในสถานที่ผลิตกับแบบโรงเบียร์เฉยๆ นะครับโรงเบียร์เฉยๆเนี่ยก็คือสามารถจำหน่ายได้ทุกที่ของเราจำหน่ายได้ในสถานที่ผลิตเท่านั้น
แล้วทำไมคุณไม่ขอเป็นโรงที่ผลิตใส่กระป๋องไปเลยอะตอนเนี้ย
แต่ เพราะว่าไอ การที่จะเป็นโรงเบียร์เฉยๆได้อะ คุณจะต้องผ่านการตรวจสอบผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมหรือเรียกสั้นๆว่า EIA คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพวกเราก็ยินดีถ้าจะตรวจสอบผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมแต่ปัญหาคือว่า เราไม่สามารถทำได้เพราะว่าโรงของเรามันขนาดเล็กเกินไปที่จะสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ถ้าคุณอยากสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมคุณต้องเป็นโรงเบียร์ขนาด 7.2 ล้านลิตรต่อปี คือโรงของผมเนี่ยทำเต็มที่เนี่ยได้ประมาณ 50,000 ลิตรต่อปีแปลว่าผมต้องใหญ่กว่านี้ประมาณ 120 เท่านะครับ ผมถึงจะสามารถเป็น packaging brewery ได้ ซึ่งตรงเนี้ย เราก็เข้าใจว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ make sense คือ เราก็เลยต้องการแก้ ไอ้เงื่อนไขในพรบเนี่ยมันก็เลยจะมี เรื่องที่พูดว่า จะต้องกำหนด กฎกระทรวงที่จะออกมานะครับ เพราะว่าปัญหาที่จริงอ่ะมันคือกฎกระทรวงพรบเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลย นะครับ จะต้องเขียนว่า กฎกระทรวงที่ออกมาจะต้อง คำนึงถึงมาตรฐาน โดยไม่กำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไข การเลือกปฏิบัติการผูกขาดเศรษฐกิจโดยไม่เป็นธรรม หรือสร้างภาระเกินควร มาใช้เป็นอุปสรรคในการขออนุญาตและออกใบอนุญาต อันนี้อยู่ในข้อสังเกตด้วยนะครับ เช่นเครื่องจักรจำนวนคนขนาดกำลังผลิตสุรา ปริมาณการผลิตสุราทุนจดทะเบียน ระยะเวลาในการประกอบกิจการ อันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องสุราแช่ที่ทำไมต้อง5แรงม้า1ปีนะครับ หรือการกำหนดให้ต้องจัดทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม นี่ก็เป็นถ้อยคำที่ พวกเราเสนอไปในการแก้ไขกฎกระทรวง
เป็นข้อสังเกต
เป็นข้อสังเกต
คือในพรบเราจะเขียนเยอะแยะไม่ได้
ครับ
เราจะเขียนเป็นคร่าวๆเป็นกฎหมายหลัก แต่ว่าไอ้รายละเอียดพวกนี้เราเขียนเป็นข้อสังเกต ข้อสังเกตเนี่ยในสภาเขาจะรับรอง ซึ่งผ่านมาแล้วสภาก็เห็นชอบไปแล้ว แล้วข้อสังเกตนี่ก็จะส่งไปให้คณะรัฐมนตรี รัฐมนตรีก็จะส่งไปกระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังก็ส่งให้กรมสรรพสามิต แล้วคนที่ชี้แจงในวัน เข้าสภาเนี่ยก็มีข้าราชการกรมสรรพสามิตอยู่ แล้วก็ชี้แจง เรื่องของพรบตรงนี้อย่างชัดเจน แปลว่ากรมสรรพสามิตเข้าใจดี
ครับ
ว่าจะต้องอนุญาตจะต้องปลดปล่อยอะไรบ้าง
โอเค
เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องตามดูว่าเขาจะทำตามที่เขาพูดไหม
ครับ งั้นก็ผมว่าเราก็สรุปเลยก็ได้เนาะอาจารย์เจริญสำหรับเล่าครับ ขอแบบสั้นๆแบบให้ทุกคน
ก็ ที
เข้าใจ่ได้เลย
แต่ขอทบทวนว่าตอนที่เราอยู่ในกรรมาธิการเนี่ยมันก็ไม่ง่าย
ใช่
แต่ไม่ได้ง่ายเพราะเราเถียงกับสรรพสามิตเพราะสรรพสามิตเขาจะเงียบๆเขาจะไม่ถกเถียงเลย แต่เราเถียงกันเองในระหว่างพรรคการเมืองทั้งหลาย ที่เขาต้องการเรื่องของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร เขาใช้คำเหล่านี้มาใส่เนี่ยจนกระทั่งเรากลัวว่า เราจะต้องเป็นเกษตรกรหรือเปล่าถึงจะทำเหล้าได้
อ่าครับผมใช่ครับ
ในที่สุดแล้วเนี่ยประธาน เขายอมให้มีคำว่าผู้ประกอบการรายย่อย
รายย่อยนะครับอืม
ตรงนี้เราถึงโอเคด้วย เพราะไม่งั้นเกือบจะไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
เราต่อสู้มานะไม่ใช่ว่าเราแบบปล่อยให้ทางพรรคการเมืองเขาทำนะ พวกเราที่อยู่ในกรรมาธิการแล้วก็ที่ปรึกษาที่ไปช่วยกันนั่งหลายคนเลยเนี่ย
ครับ
ก็คืออยู่ในห้องนี้กันหลายคน ต้องไปเถียงกับพรรคการเมืองที่จะเอาแต่ อะไรอ่ะสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจ คือเขาจะหาเสียงอ่ะ กับพวกเกษตรกรกับชาววิสาหกิจมากกว่า
ครับ
ทีนี้เขาก็จะบอก ถ้าคุณจะทำเขาพูดเลยนะว่าถ้าคุณจะทำคุณก็ไป ลงสมัครร่วมกับสหกรณ์สิคุณก็ไปร่วมมือกับเกษตรกร
คือในการทำงานจริงๆมัน
ใช่
เราสนับสนุนเกษตรกรด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่แล้ว
เราก็ซื้อผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว
แต่การถือหุ้นร่วมกันเนี่ยมันจะสร้างปัญหาหรือว่าอาจจะ เกิดขึ้นได้ยากนะครับ
คุณอ๊อฟเลยต้องไปปลูกข้าวไหนเล่าให้ฟังนี่นาข้าว
เอาโครงการนาข้าวไล่บอ เทพนมนะครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวทำอยู่แล้วครับทำอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยว ลุงออฟเขาทำอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เป็นการ ให้เห็นวัตถุดิบ
ให้เห็นวัตถุดิบใช่ครับให้มันเป็นเหมือนว่า เรากินอะไรเข้าไปก็เห็นว่ามันมาจากที่ไหนมีแหล่งที่มาที่ไปเห็นว่ามันคืออะไร
โอเค ก็ต่อไปนี้เนี่ยเหล้าจากเทพนมเนี่ยก็คือใช้ข้าวที่นาของเทพนมเลยถูกไหมครับ
บางส่วนครับบางส่วนครับเราก็เหมือนเป็นให้ดูครับ
โอเค โอเคครับ
คงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะปลูกยังไงก็ต้องไปซื้อจากเกษตรกรครับ
โอเคครับ งั้นผมสรุปได้เลยว่า pain point ทั้งหมดเนี่ยเราแก้ ไปในเจตจำนงของพรบแล้วนะครับถ้อยคำของพรบแล้วก็คืออะไรที่เราเคยได้ถูกปิดกั้นไว้เราเขียนให้ถูกแก้ไขหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวที่คนที่ทำแต่เหล้าขาวก็จะต้องทำเหล้าสีได้ต้องทำเหล้าได้ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นวิสกี้จินรัมบรันดีคาวาดอส มีอะไรคอนยัก
เอามาเยอะ
เราเอามาจากคือผมว่าการควบคุมมันจะต้องถูกเปลี่ยนไปนะครับความสร้างสรรค์ของคนทำสุราไทยก็จะต้องมากขึ้น
บรันดี
โรงเบียร์ต้องทำได้ ใน ทุกขนาดแต่ว่าทุกขนาดเนี้ยผมเข้าใจว่าเราอาจจะกำหนดตอนนี้เรากำหนดไว้ที่100ลิตร คงจะไม่ขอให้ต่ำไปกว่านี้เพราะว่าต่ำกว่า100ลิตรก็อาจจะไม่ควรจะจดเป็นโรงเบียร์เท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นการทดลองหรืออะไรก็ว่าไป นะครับในส่วนของ Home Brew หรือ Home Distilling เรายังไม่สามารถทำได้ในพรบนี้ก็ต้องขอความร่วมมือ เรียกร้องเพื่อให้แก้ไขต่อไปนะครับ ทำได้แล้วแต่ต้องขอจดทะเบียนใช่ใช่ขออภัยครับ แต่ว่าถ้าจะทำโฮมบรูแบบเสรีก็ตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับ
ขอ
นะครับ
ขอเสริมลุงตูนแล้วกันครับ <coughs> คือผมจะบอกว่า ใครจะต้องจะบอกว่าการที่เราเขาเรียกอะไรมีการแก้พรบครั้งนี้มันก็เป็นการต่อสู้มาจากหลายๆคนจากเข้าช่วยกันเราช่วยกันเสนอต้องบอกว่า
ครับ
<coughs> กฎกระทรวงปี65เนี่ยก่อนปี65เนี่ย50แรงม้าก็ยังไม่มีนะครับ
ครับ
มันมีแค่5แรงม้าเองทางตุลาชุมชนก็มี5แรงม้าแล้วก็มีการต่อสู้ตลอดพี่สุรัตน์ก็ไปคุยกันที่กฤษฎีกาไปที่กรมที่อะไรกันอาจารย์เจริญเราสู้กันมาเนี่ยมันหลายปีมากแล้ว5-6
ครับ อ่า ครับ
ปีมากแล้วซึ่ง
อ่า
เขาเรียกอะไรแนวโน้มมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆจากโรงเบียร์ที่แบบยังไม่มีตอนนี้ก็จะเอา
ครับ
keg ออกได้แล้วในเร็วๆนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าต้องบอกว่าพรบนี้มันอาจจะไม่ใช่เป็นที่สิ้นสุดจบแล้วแบบทุกอย่างเสรีหมดมันอาจจะต้องมีการแก้อีกหลายๆครั้งเราจะต้องคอยต่อสู้ไปแต่ว่าเราก็คิดว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
ครับใช่ครับ ครับ โอเค
แต่ว่ามันต้องใช้เวลาต้องอดใจรอกันนิดนึงไม่ใช่ว่าแบบปุ๊บปั๊บมันจะเปลี่ยนได้เลยกลายเป็นแบบเสรีแบบอเมริกาเลยเราคิดว่าก็ต้องค่อยๆต่อสู้กันต่อไปครับ
ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ หนึ่งโรงเนี่ยต้องสามารถทำสุราได้มากกว่าหนึ่งประเภท
อ่ะ
ทำไมโรงเบียร์ถึงจะทำ cider ไม่ได้หรือโรง cider ถึงจะทำโรงเบียร์ไม่ได้หรือจะทำโรงกลั่นได้อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะถูกแก้ไข สมมุติว่าท่านที่กำลังจะทำ brewpub และอยากทำ cider ก็ไม่จำเป็นต้องไปเปิดอีกโรงแยกนะครับ คือเราจะอยู่ในกฎหมายที่มีเหตุผลมากขึ้นนะครับแล้วก็โอเค ทุกท่านครับยังไงขออนุญาต เราเอาแบบคลาสสิกไหมชัยโย3 ที Thailand Style นะครับ ขอร่วมชูแก้วนะครับพร้อม อะไร
อ่ะเอามา
โอเค เอามี
มีคุณอาเต้
คุณอาทิตย์นะครับ
เฮ้ยอย่าบังจอมันอยู่นี่ อยู่ข้างหน้าเลยนะ
มีสองจอมีสอง
ไม่มีเรื่องอยากพูดถึงคุณเท่าพิภพหน่อยครับคือว่า
สองกล้อง
คือ เราอยากให้เครดิตเท่าพิภพแล้วก็พรรคประชาชนมากเพราะว่า คุณอ๊อฟกับอาจารย์เจริญเนี่ยได้เป็นกมธ.เพราะว่า
เพราะว่าเขา
เท่าพิภพมาเสนอให้เป็นเลยคือเราไม่ได้ขอร้องนะครับแต่ว่าเท่าพิภพเนี่ย มาบอกว่าเฮ้ยมาช่วยหน่อยได้ไหมคือ ผมเชื่อว่าถ้าเป็นพรรคการเมืองอื่นเนี่ย
ไม่ให้
มันก็คงไม่ให้เราหรอกคือเขาให้เด็กฝากหรือว่าให้สสในเครือของเขาดีกว่า แต่มันมีพรรคประชาชนนี่แหละที่ อยู่ดีมาเสนอว่าเฮ้ยอาจารย์เจริญครับหรือว่าคุณอ๊อฟครับ มาช่วยกันหน่อยไหม ซึ่งผมสำหรับผมเนี่ย เป็นสปิริตที่สูงส่งมากเพราะว่า ร่างเขาก็โดนปรับตกด้วย ก็คือ มันก็มีความเป็นการเมืองแหละแต่ว่าคุณเท่าพิภพกับพรรคพวกเนี่ยก็ไม่สนก็คือก็จะพยายาม ทำออกมาให้มันดีที่สุด อันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยแบบ
ให้เครดิต
ช่วย ให้เครดิตกับเท่าพิภพเยอะๆแล้วก็รวมถึงพรรคประชาชนด้วยครับ
ได้ครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า จากการต่อสู้มาเนี่ยนะ เนี่ยเป็นครั้งที่เราได้รับเสียงสนับสนุนจากหลายๆฝ่ายมากที่สุดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางเพื่อไทยแล้วก็รวมไทยสร้างชาติด้วยนะครับ
อ่า ครับ
คือคุณชนินจากพรรคเพื่อไทยที่เป็นประธานกรรมาธิการนี้นะครับก็ได้มาพูดคุยเพื่อปรับหลายครั้งรวมถึง แน่นอนต้องพูดถึงคุณณัฐวิทย์ด้วย
ทวิกแม่แดงติ๊ก สุโกะ
คุณปุ๊กคุณสืบนะครับ คือตอนเริ่มแรกเราอาจจะแหลมใส่กันบ้าง แต่ก็ เราก็
ตอนหลังก็ปรับความเข้าใจกันได้
ช่วยกันเหลานะครับ ให้เราเข้ากันได้นะครับ คือสุดท้ายเจตจำนงทุกคนน่ะอยากเห็นสุราคนทำสุราแล้วก็การบริโภคสุราเนี่ยมันเป็นไปทางที่มันศิวิไลขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอาละครับ มาชูแก้วกันดีกว่า
โอเค
เพื่อเป็นการปิดงานนะครับ
เย้
โอเค เอาละครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยไปงานแต่งงานนะครับเราทำกันง่ายๆ
ผมยกขวด
ตัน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  โอเค
เอ้าใช่
ไอโย
ใช่
ใช่โย ใช่โยขอบคุณมากครับทุกคนนะครับสำหรับคนที่มาใหม่นะครับ153นะครับมารับ welcome drink ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับเราอย่าเพิ่งวางใจนะครับเรายังเหลืออีกหลายด่านนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ย ต้องพูดได้ว่ากฎหมายได้จารึกแล้ว สิ่งที่พวกเราเคลื่อนไหวกันมา ผ่านสภาและถูกเขียนไปแล้วครับนะครับขอบคุณทุกคนมากครับขอเสียงตบมือให้ทุกคนด้วยครับ